สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี 2568 นะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะของคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ ประจำเดือนมกราคม พศ 2568 นะคะ ดวงปีใหม่เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ ดวงต้นปีนะคะ อันดับแรกนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ของคนที่เกิดในเดือนเมษานะคะประจำเดือนมกราคม พศ 2568 นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ในที่นี้นะคะ หมอต้องขอโทษและกราบอภัยด้วยบางทีอาจจะพูดผิดพูดถูกเนาะเพราะทำหลายคลิปติดต่อกันนะคะ อาจจะมีการเหนื่อยการล้าการเพลียบ้างนะคะ พูดลิ้นพันบ้างเนาะต้องขออภัยจริง ๆ ค่ะ หากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนเมษานะคะเนาะมาดูเลยค่ะว่าไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำอันดับแรกนะคะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นดวงด้านการเงินการงานความรักนะคะ โชคลาภครอบครัวนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หรือไพ่หมอจะเตือนหรือบอกกล่าวอะไรก็ขอให้คุณยิ้มรับ สิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ จะได้มีการทำผลงานคลิปดีๆออกมาให้คุณได้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะอ่ะอันดับแรกมาจับไพ่กันเลยค่ะ ให้ไพ่ดึงดูดพลังงานของคุณมาเลยนะคะ คนที่เกิดในเดือนเมษาเนาะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมกราคมนะคะ ดวงต้นปีเลยที่หมอบอกค่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ เนาะขอให้เป็นพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ของคุณในวันนี้นะคะเม้นรับพลังงานไปเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆในปีใหม่นี้ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ โอเค ในเดือนนี้การทำงานของคุณนะคะ หมอมองต้องว่าคุณถ้าเกิดทำงานที่เป็นธุรกิจกิจการตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกว่า support ตัวเองนะคะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยแต่ support ตัวเองได้ดีหรือพูดง่ายๆว่าไม่ค่อยอยากให้ใครมายุ่มย่างหรือมายุ่งเกี่ยวกับเรา คุณอาจจะมีมุมมองที่เป็นความรู้สึกว่าอะไรในมุมที่เราไม่เคยทำเราอาจจะปฏิบัติมากขึ้นหรือทำมากขึ้นในเดือนนี้ก็ได้สิ่งที่หมอบอก อาจจะเห็นมุมมองในด้านมืดหรือพลังงานบางอย่างของคุณที่พร้อมจะโชว์ศักยภาพให้คนอื่นเห็นก็ได้สิ่งที่หมอบอก หรือเขาลบคานสบประมาทการดูถูกของคนอื่นที่เขาเคยดูถูกเราไว้นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ ตายายบุพการีคนในบ้านหรือคนที่เขาเรียกอะไรนะ เขาเป็นตัวอย่างหรือแบบอย่างคุณนะคะ คุณจะนำพาตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นในธุรกิจการงานกิจการที่ทำอยู่ ใครถ้าออกแบบดีไซเนอร์ต่างๆนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามลักษณะประมาณนี้หรือใครที่กรณีที่ทำเกี่ยวกับด้านก่อสร้างนะคะ อุตสาหกรรมต่างๆ ค่อนข้างจะโดดเด่นในเดือนนี้นะคะ ปีนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่อนข้างจะมีแรงผลักดันในการทำงานมีศักยภาพมากขึ้น หรือว่าลบความสบประมาทนะคะ มากขึ้นก็ได้ในเดือนนี้ค่อนข้างจะโฟกัสตัวเองหรือว่าตั้งยอดตั้งเป้าไว้ว่าต้องทำได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ มี passion ที่ชัดเจนในตัวเองนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าวเลยนะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ บางทีอาจจะมีอารมณ์บวกด้วยกับความอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ความกดดันก็ได้ มันนำพาหรือผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้นก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ อะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไว้นะคะรู้สึกว่าเราโดนดูถูกการเหยียดหยามบางทีเก็บการดูถูกการเหยียดหยามเป็นบทเรียนเป็นกำลังใจให้เรานะคะมันจะก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ไวขึ้น มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้คะจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเอาใจใส่กันนะคะเคว้งคว้างรู้สึกเหนื่อยงานมาแล้วสามีภรรยาไม่ค่อยดูแลไม่ค่อย support ในเดือนนี้ค่อนข้างจะรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยนะคะหรือบางคนอาจจะเซ็งสังกะตายนะคะรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วเหมือนไม่มีความสุขนะคะบางทีอาจจะไปหาความสุขเล็กๆน้อยๆนอกบ้านหรือว่าไปอยู่กับเพื่อนสังสรรค์มากขึ้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกมีอะไรปรับความเข้าใจเคลียร์กันนะคะมันจะได้จากหนักกลายเป็นเบาจากร้ายก็จะได้กลายเป็นดีเนาะอะไรมันจะได้ไม่คาราคาซังเนาะสิ่งที่หมอบอกก็ต้องระวังนิดนึงบางทีคำพูดอาจจะทิ่มแทงความรู้สึกกันได้ก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วยนะคะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเรื่องนี้ต้องระวังนะคะคนเก่าหรือแฟนเก่ากลับมาตอแยหรือทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจไม่สบายใจรำคาญรู้สึกไม่โอเคหรือบางทีบางกรณีอาจจะมีเรื่องมีราวมีปากมีเสียงนะคะหรือบางคนบางกรณีแบบ อาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันต้องระวังนิดนึงเพราะบางทีอารมณ์หึงหวงมันควบคุม control กันยากเนาะต้องระวังไว้นิดนึงหรือว่าเราอาจจะมีด้านมืดที่ทำให้เขารู้สึกกลัวเราก็ได้บางทีเราอาจจะโชว์ให้เขาเห็นก็ได้นะคะความหวาดกลัวความกังวลเกิดขึ้นนะคะต้องระวังไว้นิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรพูดค่อยๆพูดค่อยๆจากันถ้าเกิดเคลียร์กันไม่รู้เรื่องก็ต้องเรียกผู้หลักผู้ใหญ่หรือเกี่ยวข้องกับสายงานข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องตำรวจหรือป้องกันตัวเองไว้ก่อนจะดีนะคะมันจะได้มีปัญหาตามมาเนาะต้องระวังไว้นิดนึงบางทีเขาอาจจะทำของไม่ดีนะคะหรือสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้เนาะสิ่งที่หมอเตือนระวังนิดนึงนะคะบางทีคำพูดคำจามันทำให้เรารู้สึกว่ามันได้เป็นทั้งคนรักคนเกลียดนะคะเนาะสิ่งที่หมอเตือนก็ต้องระวังไว้นิดนึงค่ะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆในช่วงนี้คนเก่ามันจะได้ไปค่ะมาดูในด้านของคนที่ โสดนะคะคนที่โสดสนิทในช่วงนี้นะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ทาบทาม คนรักลูกหลานคนที่รู้จักมักจี่มาให้เราก็ได้หรือเรายังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาอยู่ดีๆตกลงปรงใจนะคะหรือว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็ได้หรือการแต่งงานจดทะเบียนมั่นหมายเป็นไปได้หมดในไพ่วันนี้นะคะรู้สึกว่าอาจจะเจอกันมาตั้งแต่เด็กๆรู้จักกันมาแต่อาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะจำหน้าตากันไม่ได้พอโตขึ้นเอ้ยทำไมผู้ชายคนนี้ดูดีจังทำไมผู้หญิงคนนี้ดูสวยจังน่ารักลักษณะเนี้ยเป็นแม่บ้านแม่เรือนพ่อบ้านพ่อเรือนหรือว่าทำงานเก่งนะคะทั้งงานบ้านในบ้านเนาะสิ่งที่หมอบอกอาจจะเจอคนที่แบบโฉลกตรงกันค่ะมาดูในด้านของ สุขภาพเนาะสิ่งที่หมอเตือนก็ต้องระวังค่ะเลือดลมนะคะระบบไหลเวียนเนาะศีรษะนะคะหน้ามืดตาลายการวิงเวียนศีรษะเนาะสิ่งที่หมอเตือนหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะสัตว์ที่มีพิษต่างๆต้องระวังไว้นิดนึงหรือว่า ตามถนนหนทางอะไรที่เขาเขียนป้ายว่าระวังระมัดระวังการขับรถยวดยานพาหนะก็ต้องดูดีๆถ้าเกิดไปกลางค่ำกลางคืนนะคะไฟนะคะทำให้มันสว่างแจ้งหรือบางคนบางกรณีไฟเสียก็ไปปรับแต่งไฟให้เรียบร้อยนะคะระวังการเดินทางกลางค่ำกลางคืนเนาะสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรเงี้ยสิ่งที่หมอบอกก็ย้ำเตือนไว้นิดนึงนะคะสวดมนต์ไหว้พระก่อนออกจากบ้านหรือว่าคล้องพระสิ่งที่เราบูชานับถือไว้นึกถึง ปู่ย่าตายายเราบรรพบุรุษเราก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกท่านจะได้ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระให้มากๆในช่วงนี้เช่นกันค่ะ ให้อาหารนะคะ น้องหมาน้องแมวคนจรจัดได้ค่ะ แล้วมาดูในด้านของโชคลาภอาจจะได้มานะคะ ปู่ย่าตายายให้โชคให้ลาภหรือแม้กระทั่งเลขอาถรรพ์เลขที่แบบว่าเราไม่คิดว่ามันได้มาจากพวกหลักกิโล หรือว่าเลขที่แบบว่ามีอุบัติเหตุนะคะ เลขยนต์ลวดยานพาหนะที่เราขับขี่แล้วเกิดอุบัติเหตุได้อาจจะให้โชคได้นะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเนาะซื้อได้ซื้อเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปซื้อมากมายเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะไพ่มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับสิ่งที่หมอบอกก็ได้เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ หมอนิ่มเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนา หยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงานให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ในโลกโซเชียลออนไลน์โลกปัจจุบันนะคะ ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2568 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ